บอกมาเบิร์ตว่าไง
อันเนี้ยถูก
อะไร
ก็เมื่อกี้เราบอกไม่ใช่เหรอว่ามาหาเรื่องเขาคนเดียวเลยอ่ะ อันนี้บอกมาเหมือนจะช่วยเคลียร์ให้
เกียร์อะไรอ่ะ
นี่ตาย
เดี๋ยวจะบอกว่าเรายอมรับว่าเราเป็นคนทำกันอยู่คนเดียวเลย
อ๋อทำคนเดียวแค่พิมพ์แค่นี้
แล้วมันสมควรจะพิมพ์ไม่ได้มันสมควรจะด่าเขาไม่ได้ถ้าสมมติว่าหนึ่งเขาด่าเราบ้างแหละเราจะชอบใจไหม
แค่ด่าไอ้แกเป็นไร
แล้วมันเหมือนด่ากับปากไหมล่ะ คนพิมพ์ไม่คือคน เราจะบอกว่าจู่ๆมือมันจู่ๆมีอำนาจบังคับให้มือเราพิมพ์เองเหรอ ใช่ป่ะอย่างนั้นแหละ เดี๋ยวจะบอกว่าจู่ๆคอมมันพิมพ์เองแล้วเราไม่เกี่ยว
พิมพ์เองอ่ะ
เกรียนจริง
เพื่อน มา
แล้วสมมติว่ามีคนอื่นมาด่าเราบ้างเราชอบใจไหมล่ะ
ได้หมดอ่ะ
เอาเป็นเนี่ย
เก็บโลกนี้
ฝั่งมันเป็นอะไรอ่ะมันค้างอย่างเงี้ย
28ก่อนรถมันเสา
แต่อะไรก็ตามมันไม่ว่าอีกฝ่ายจะร้องไห้หรือไม่ร้องไห้อีกฝ่ายจะไม่ชอบใจไม่ชอบใจก็อย่ามาขอเรื่อง ถ้าเราไม่พิมพ์ด่าเขาก็ไม่มีเรื่องแล้ว
ช้า
แต่ที่บอกก็เบิร์ป่านนี้เอาเรื่องมาตั้งแต่เราทำประตูแบบพังแล้วนะ เรื่องแค่นี้ก็โอเคแล้วจะไปล้อเลียนมันจะไปด่ามันทำไม
หลุด
คือขอแหละแต่ขอแหละอย่าให้มีเรื่องกัน แล้วก็ไม่ต้องมีเรื่องนอกร้านนะ แค่นี้แหละ
ไม่เปิดเพลงไม่ต้องน้องเรื่องน้องเลยนะ
ถือว่าวันนี้จบกันไม่มีเรื่องกันโอเคนะ มันก็มีอะไรกันแล้ว แต่ถ้ามีคราวหน้าอีก
จะผ่าเสร็จแล้วเลย
เอา
ขอยังไงอย่ามีคราวหน้าอีกเบอร์แล้วคราวหน้าอาจจะไม่ยอมนะ แค่นั้นเองแหละ
ได้หมดอ่ะ
เป็นอะไรเนี่ย มันเป็น รถกำลังแรง
ตำรวจแกไปหาเรื่องที่อื่นอย่างนี้นะแกโดนจับเข้าคุกอะไรบอกไว้ก่อนโดนข้อหาเรื่องนั่นแหละ
กลัวป่ะ
คนอยู่บ้านเมตตาอย่างเงี้ย ดี
หลุดหลุด หลุด วัว
เด็กกูป่าดีมึงกูโดนตำรวจจับครั้งแรกตอนอายุ12โอ้ยไม่กลัวโอ้ย มาบอกน้ำตาแตกนักเลงกับเพื่อน
ไอ้ปอนนี่วิ่งมาดิเหี้ย นับ1 ถึง 10อ่ะ